ติดตั้งแอปที่ชื่อว่า InShot I N S H O T InShot ผมไม่รู้ว่าฝั่ง Android ใช้ได้หรือไม่นะ ผมเป็น iOS Apple ไปที่ App Store ส่วนคนที่เป็น Android ก็ไปที่ Google Play ไป Search ไป I N S H O T InShot บรรทัดแรกเลย ไป หน้าตาไปแบบนี้ อันนี้สีแดงๆ InShot นะ ผมมีแล้ว ก็กด Open ไป เริ่มต้นไปที่วิดีโอ ที่วิดีโอ อ่า ไปวิดีโอ นะ อันนี้นะ ไป ไปที่ New ไป เลือกสักหนึ่งวิดีโอ มั่วๆไป เลือกไป นะ ไปที่ข้างล่าง มีเครื่องหมายสีเขียว กดสีเขียว ถูก ไป ไปที่อันแรก Canvas แรก Canvas ไป ก็เลือก สิบหกต่อเก้า TikTok แบบตั้ง อ่า เลือกได้นะ สมมติเลือกแบบ สิบหกต่อเก้า ก็กดเครื่องหมายถูกไป ไป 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 ใส่ตัวหนังสือแบบดุกดิก ตัวหนังสือเคลื่อนไหว ใส่ตัวหนังสือแบบดุกดิก ตัวหนังสือเคลื่อนไหว กดตัว T ไป กดตัว T ไป อ่า พิมพ์บางสิ่งอย่างลงไป เช่น ส้มตำ ส้ม ตำ ตำ พิมพ์เสร็จแล้วสามารถใช้นิ้วย่อขยายได้ ย่อขยาย ย่อขยาย อ่ะ ย่อขยาย อ่า จับ มันจะล็อกให้นะ เนี่ย ล็อก ล็อกให้เลย เป๊ะ กดตรงนี้ มันจะไม่ อันนี้จะยังไม่ขยับนะ เครื่องหมายตรงนี้ดุกดิก นี่ดุกดิกนะ ดุกดิก ดุกดิกเคลื่อนไหวอยู่ เครื่องหมายตรงนี้ดุกดิก นี่ดุกดิกนะ ดุกดิก ดุกดิกเคลื่อนไหวอยู่ นะ กดเข้าไป เอาไปดิ อ่า มาแล้ว เลือกเลยจะแบบไหน แบบนี้ ออกไป วันนี้เข้ามา อันนี้พุ่งไปทางขวา พุ่งมาทางซ้าย พุ่งลง พุ่งขึ้น อ่า พุ่งไปขวา พุ่งไปซ้าย แบบไหนเลือกเอา แบบนี้ กดเครื่องหมายถูก กดเข้าไป จริงๆแล้ว border ไม่มีนะ เห็นขอบดำไหมครับ ขอบดำไม่มีนะ นี่ผมใส่ขอบดำไป ให้เลือกไปที่สี นะ สี เนี่ย สีแดง สีส้ม สีเหลืองเนี่ยกดเข้าไป นะ สี เนี่ย สีแดง สีส้ม สีเหลืองเนี่ยกดเข้าไป มีคำ border มี text อันนี้ text border shadow shadow เลือกที่ border เลือกที่ border นะ อันนี้ขอบดำนะ ลองเปลี่ยนสีดู เปลี่ยนเป็นสีแดง อ่า เปลี่ยนเป็นสี สีอะไร สีเหลือง ขอบ สีชมพู ดูไม่แพง ดูไม่แพง ของแพงคืออะไรสีดำอ่า ตัวหนังสือสีขาว ขอบสีดำสวยมาก ตัวหนังสือสีขาว ขอบสีดำสวยมาก กด ถูกต้อง แค่นี้เพื่อนๆก็จะมีตัวหนังสือเท่ๆแบบแฟบอ่านะ แฟบอ่านะ อ่าแล้วใส่เสียงด้วย ตัวหนังสือเด้งปุ๊บมีเสียง กดเครื่องหมายถูกไป กดไปที่ Music นะ Music นะไป Music นะ Music นะไป Effect E W F E C T S Effect กด Popular ก็เลือกดูตามใจชอบอ่ะลองดู ปิ้ง ปุ่ม อ่ะผมชอบอย่างนี้กด use อ่าเห็นไหมส้มตำ ส้มตำแล้วมีป๊อกแป๊ก อ่าเปลี่ยนสมมติไม่ชอบแบบนี้ ไปที่ music อ่าเสียงนี้เสียงนี้ use ไปกดหมายถูกไป โอเคไหม ประมาณนี้นะวิธีการที่จะ มีตัวหนังสือ แบบดุกดิก มีความเคลื่อนไหว มีการเคลื่อนไหวแล้วก็มีเสียงเพลงด้วย ลองทำกันดูนะครับ